ทนายรณรงค์ครับพาสาวๆเนี่ยเข้าไปร้องกับบิ๊กโจ๊กสาวๆเหล่านี้โดนเหมือนกัน
ค่ะ
บอกถูกผู้ชายชื่อเต้คนคนนี้หลอกให้รัก
อืม ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเอาเรามีธุรกิจแบบนี้นะมาร่วมลงทุนกันไหม
อืม
ไปปล่อยกู้ให้เช่ารถยนต์แต่เดี๋ยวให้เธอเนี่ยเอาเงินไปซื้อรถไว้และเดี๋ยวเราปล่อยให้เช่ากันทำธุรกิจแบบนี้มานานครับปรากฏสาวๆหลงเชื่อหลายต่อหลายคนด้วยกันครับเอาเงินไปลงทุนกับรถพอออกรถมาได้ใครเป็นผู้รับผิดชอบกับไฟแนนซ์ก็คือสาวๆเหล่านั้นแหละจากนั้นในเต้หายจ้อยเลยครับทั้งรถและก็ติดต่อไม่ได้ครับ
อืม
นี่ครับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับพากลุ่มผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงเข้าไปร้องเรียนกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่สโมสรตำรวจครับขอให้ช่วยเร่งรัดคดีนี้หน่อยนายจิรากรเฉลยสุขแต่เขาใช้ชื่อปลอมว่าชื่อเต้ชื่อปลอมคือนายอาคมคัมภิรานนท์ครับนายเต้คนนี้อายุสามสิบเก้าปีชื่อจริงจิรากรเฉลยสุขไปหลอกสาวๆหลายคนครับบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นตำรวจปสและมีธุรกิจให้เช่ารถยนต์ซึ่งถ้าผู้หญิงหลงเชื่อก็จะหลอกบอกว่าเอ้ามาร่วมธุรกิจกันสิไปยืมชื่อไปเช่าซื้อรถยนต์ป้ายแดงเลยนะมีทั้งกระบะมีทั้งรถเก๋งมีทั้งรถจักรยานยนต์พอได้รถมาจากการเช่าซื้อชื่อของผู้หญิงก็ปรากฏว่าในเต้และรถหายไปทั้งคนหายไปทั้งรถครับขาดการติดต่อเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และผู้เสียหายไม่ใช่น้อยๆคุณผู้ชมผู้เสียหายสาวๆเหล่านี้เป็นหนี้บริษัทไฟแนนซ์ทั้งหมดครับรวมมูลค่าความเสียหายกว่าห้าสิบล้านบาท
โอ้โฮ
ทนายรณรงค์บอกเลยครับบอกว่าสาเหตุที่ต้องมาร้องบิ๊กโจ๊กเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในเต้เนี่ยไม่ได้ก่อเหตุแค่ปีนี้นะครับ
ค่ะ
ย้อนกลับไปปีห้าเก้าแล้วครับ
ครับ
นี่หกหกนะฮะเจ็ดปีที่ผ่านมาในเต้เนี่ยก่อเหตุแบบนี้อยู่ตลอดครับ
คือทำมาเรื่อยเลย อ้อ
แล้วก็มีผู้เสียหายหลายคนทั่วประเทศเลย
ครับ
และในเต้เองก็มีหมายจับด้วยแต่ยังลอยนวลอยู่เลยรวมไปถึงอยากให้ไปตรวจสอบด้วยว่าไอ้รถป้ายแดงที่ในเต้ได้ไปเนี่ยเอาไปไว้ที่ไหนและเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ารถข้ามชาติหรือเปล่า
โอ้โฮ
แล้วมีเจ้าหน้าที่ภาครัฐเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยไหมนี่คือสิ่งที่แหมไม่งั้นจะอยู่รอดมาเจ็ดปีได้อย่างไรเรื่องนี้บิ๊กโจ๊กรับปากเลยครับว่าเดี๋ยวจะให้ตำรวจทุกสถานีรับแจ้งความผู้เสียหายในคดีนี้แล้วก็เร่งติดตามผู้ก่อเหตุมาสอบสวนหากพบว่าทำความผิดจริงดำเนินคดีเด็ดขาดครับ
อืม